เดี๋ยวเราจะต้องข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับผม ก็อุตรดิตถ์ อีก39กิโลนะครับผม ตอนนี้เขาตั้งงานอยู่ด้านหน้านะครับ เข้าใกล้จุดที่จะต้องขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่า ขอบ16จะไหวไหม ครับ จะต้องเทิร์นถึงเกียร์หนึ่งเลยหรือเปล่า เกียร์หนึ่งเกียร์สอง เกียร์สองอาจจะมีครับเป็นปกติ เพราะว่าของเราเป็นเกียร์ แมนนวล วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับ มาจอด ก่อนที่จะขึ้นเขานะครับ ก็คงแวะทานข้าวกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 7:30 น.นะครับผม ครับ ถ้าจะไปจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจะผ่าน เขาเรียกเขาขาดครับบริเวณนี้ ผมก็ต้องส่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ยังวิ่งเกียร์5อยู่ เดี๋ยวผมจะเทิร์นเกียร์4แล้วส่งนะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ100ให้เพื่อนๆลุ้นไปด้วยกันเลย นะครับ ครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ90นะครับผมเทิร์นเกียร์4อยู่ นะครับ ถือว่ายังได้นะครับ อยู่ประมาณ90ครับผม ก็เสียงโหลดเครื่องนิดหน่อยนะครับ ในทางลงเขาแล้วครับ ก็ ถือว่าไม่อืดนะครับ ขึ้นได้อยู่ ครับ นี่ครับที่ทางลงเขา ทางลงเขาผมก็จะปลดมาเป็นเกียร์3นะครับ เพื่อให้ เกียร์ต่ำนะครับปลดเกียร์ต่ำลงมานะครับ วันนี้ผม turn กลับไปเป็นเกียร์4นะครับเพราะว่า ผ่านช่วงลงเขา อันนี้จะปล่อยยาวนะครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณ 80 นะครับผม นี่ก็ตัดเข้าเลนในได้นะครับ เราส่งต่อแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูเส้นลงเขานะครับ ความเร็ว100นะครับผม ลงแล้วครับ